ตอนนี้ได้ รับ emergency call มาจากลุงจ้อนกับ ลุงม่อนนะครับ ว่า มีงานด่วน เดี๋ยวเราไปดูว่ามีงานด่วนอะไรกันตอนนี้กำลังซิ่งไป เนี่ยจอดข้างหน้าเนี้ยซ้ายมือ เออ ครับ ถึงแล้ว งานด่วนของเรา กัปตันกำลังทำงานเลยลุงจ้อน
สุดยอด
มี emergency call ครับ
ลุงหิวลุงหิว
โอ้โหจัดด่วนมาเลยเป็นไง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 
โอ้แค่นั่งดูก็เพลินแล้วอ่ะยืนดูอ่ะเพลินเลย
ตงยีหอยทอดยอดแหลม
ของเขาดีจริงๆ
สุดแล้วแถวนี้ครับ ดูดูดูไฟลุกทุกจาน
ผมยังบอกผมยืนมานี่เขาเต็มทุกโต๊ะผมยังไม่มีที่นั่งเลยเนี่ย
เหรอ อ้าวพี่ม่อนน่ะ
พี่ม่อนติดสอนครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรารอโต๊ะก่อนครับ ไป เร็วไหม
ลุงวันนี้ลุงบินเดี่ยวมาลุงบินคู่
ลุงบินคู่ครับ งานฉุกเฉินเราก็มาครับ
เร็วมาก
อันนี้เป็นออลั่วใช่ไหม อันนี้เป็นหอยทอด ไม่เหมือนกัน
จานยักษ์
ไม่เหมือนกัน ให้ลุงจ้อน เปิด
ลุงจ้อนเหรอ
ลุงจ้อนหิวเลย จัดไป2หอยเลยครับ
อันเนี้ยหอยทอด อันเนี้ยออลั่ว ไม่เคยกินเคยกินแต่ออส่วน ผมหอยทอดพักไว้ก่อนขอดูออลั่วก่อน ออลั่ว อ๋อ อ๋ออ๋อคือยังไม่รู้ว่าอ๋ออะไรเลย ถ้ามันต่างจากหอยทอดยังไง ต่างที่แป้งใช่ไหมแป้ง
แป้งมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
อันนี้มันจะกรอบ
อืม
โอ้ดูเสียง อันนี้จานนี้เท่าไหร่ครับ
น่าจะ80นะใช่ไหม
80 บาท
80 บาท แบงค์20 4ใบ
ถ้าเป็นแบงค์ร้อยอะ
ได้ถอน20
ฉลาดเนี่ย
ลอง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  อ๋อ ร้านเนี้ยลุงอั๋นก็ชวนมา ขับรถผ่านปากซอยตลอดขอชิมแป้งก่อน
นี่
อืม
นะ
แป้ง บางๆอมน้ำมัน
เพื่อสุขภาพ
รู้สึกว่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินยาเอา
อืม
เด็ดไหมเด็ดไหมเด็ดไหม
อร่อยอร่อย แป้งบางๆกรอบๆรีบกินเร็ว
ครับต่อไปอันนี้หอยทอดธรรมดา
เมื่อกี้ออหลัวไปแล้ว
เมื่อกี้ออลั่ว
ต่อไปหอยทอดนะ
ดูที่ว่ามันต่างกันยังไง
เดี๋ยวว่างงูนี้เลยผมขอหอยตัวใหญ่ตรงนี้ก่อนเลย
โว้
หอยทอดนี่ก็พับครึ่งมาสวยงามอุ้ย แล้วหอยหล่นเสียดาย
ตักมาตักมา
ปล่อยไปไปไว้
อย่าให้เสีย
ปล่อยไปปล่อยไปก่อน ตักหลบไว้ตักหลบไว้ห้ามติด
เดี๋ยวนอกกล้องเขาหยิบมากิน
นิดหนึ่ง คำแรกต้องมีครบทั้งแป้งทั้งหอยทั้งถั่วงอก
นี่ตัวใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะนะ
เออ
ไหนดูไซส์หอยนี่ก่อน ไซส์หอย
คือได้ทานคำนี้เข้าไปเนี่ยผมว่าคุ้ม
วิ่งเลยวิ่งเลย
คุ้มเลย อือหือ
ระเบิดในปาก
อืม อืม
นี่ใครผ่านไปผ่านมาครับห้ามพลาดเลยนะจุดนี้ ตงยี recommend